Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมเบนซ์นะครับจาก Smart Go Online นะครับวันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการจับกินเบื้องต้นนะครับหรือที่เรียกว่าเทคนิคการจับกิน1นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็หลังจากที่เพื่อนๆได้ลองไปเล่นในเว็บออนไลน์ต่างๆแล้วนะครับที่ทางเราได้แนะนำก็จะมีพวก W บดุกนะครับ OGS นะครับ KGS นะครับหรือ เว็บต่างๆนะครับที่เพื่อนๆได้ลองเล่นดูนะครับก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับแล้วก็สนุกไปกับการเล่นนะครับวันนี้ผมจะมาช่วยเพื่อนๆนะครับได้เล่นหมากล้อมกันได้เก่งขึ้นดีขึ้นนะครับด้วยการฝึกการจับกินเบื้องต้นนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด3เรื่องนะครับในวันนี้ก็จะมีการจับกินบนเส้น1นะครับการจับกินบนเส้น2นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือ double อัตลินะครับ ถ้ายังไงเพื่อไม่เสียเวลานะครับเรามาลองดูกันเลยนะครับ การจับกินบนเส้น1นะครับก็จะเป็นลักษณะของหมากนะครับที่อยู่ที่ขอบของกระดานลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่าการจับกินบนเส้น1นะครับหมากที่อยู่ที่ขอบของกระดานทั้งหมดนะครับเราจะเรียกว่าหมากที่อยู่บนเส้น1นะครับถ้าหมากที่อยู่สูงขึ้นไปเราก็จะเรียกว่าเส้น2นะครับ เส้น2แล้วก็สูงขึ้นไปอีกก็จะกลายเป็นเส้น3นะครับ คราวนี้นะครับการจับกินบนเส้น1ก็คือนะครับเมื่อเราวางหมากลงไปบนเส้นขอบของกระดานแล้วนะครับถ้าเกิดฝ่ายของคู่ต่อสู้นะครับเขามาวางปิดลักษณะนี้นะครับ ถ้าสีดำไม่ได้เล่นนะครับสีดำไปเล่นที่อื่นแบบนี้นะครับสีขาวนะครับจะจับกินสีดำสี่เหลี่ยมตัวนี้ได้นะครับซึ่งวิธีการจับกินนะครับเราจะมีเทคนิคง่ายๆนะครับก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่า เพื่อนๆนะครับจำกันได้นะครับหมากที่อยู่ตรงกลางกระดานนะครับจะมีลมหายใจอยู่4ลมนะครับที่อยู่ที่ด้านข้างนะครับหรือที่ขอบข้างๆนะครับบริเวณนี้นะครับจะมีอยู่แค่3ลมนะครับแล้วก็ที่มุมก็จะมีลมหายใจน้อยนะครับดังนั้นวิธีการเล่นนะครับเทคนิคที่จำง่ายก็คือ ไล่คู่ต่อสู้นะครับลงไปที่ขอบของกระดาน นะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับก็จะมีตำแหน่งที่เดินปิดลมหายใจได้ทั้งหมด2ตำแหน่งนะครับคือ A และ B นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสีขาวนะครับจะจับกินนะครับสีขาวก็จะเดินปิดไปสักตำแหน่งหนึ่งนะครับเช่นปิดที่ A นะครับ สีดำตอนนี้นะครับเหลืออยู่เพียงแค่1ลมหายใจแล้วนะครับดังนั้นสีดำจำเป็นที่จะต้องเดิน ต่อออกลักษณะนี้นะครับเพื่อให้หมากยังไม่ถูกกินนะครับ ปัญหาก็จะมีอยู่ว่าแล้วหลังจากที่สีดำเดินต่อออกเนี้ยนะครับเพื่อนๆคิดว่า สีขาวนะครับควรจะปิดลมหายใจของหมากดำเนี่ย ที่ไหนดีระหว่างที่ A หรือ B ดีครับ ถูกต้องนะครับ เพื่อนๆ ควรจะปิดหมากนะครับปิดลมหายใจนะครับที่ตำแหน่ง A นะครับเพราะการปิดที่ตำแหน่ง A นะครับจะทำให้หมากดำนะครับอยู่ที่ขอบของกระดานเหมือนเดิมนะครับสีดำก็จำเป็นที่จะต้องทำไงครับเดินหนีออกมาอีกนะครับลักษณะนี้เพื่อไม่ให้ถูกจับกินนะครับถ้าสีขาวนะครับเดินปิดไปเรื่อยๆลักษณะนี้นะครับ เมื่อไปสุดขอบของกระดานนะครับสีขาวก็จะสามารถจับกินสีดำได้อย่างง่ายดาย นะครับ ดูทันนะครับ ก็คือเทคนิคนี้ก็คือเราจะไล่คู่ต่อสู้นะครับไปที่ขอบของกระดานอย่างเดียวเลยนะครับก็จะได้จับกินแล้วนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเดินผิดนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆนะครับลองมาเดินวางที่ตำแหน่งหมาก B บ้างนะครับ ตำแหน่งหมาก B เนี่ยก็เป็นการปิดลมหายใจของหมากดำเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าความแตกต่างก็คือ สีดำเนี่ยเขาสามารถที่จะทำไงครับหนีออกมาได้ลักษณะนี้นะครับ ถ้าสีขาวนะครับพยายามที่จะปิดลมหายใจของหมากดำอย่างเช่นปิดที่ตำแหน่งนี้ นะครับสีดำเขาก็จะสามารถวิ่งหนีออกมาต่ออย่างนี้ได้นะครับซึ่งจะเห็นไหมครับว่าการจับกินของสีดำเนี่ย เริ่มทำได้ยากขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้นะครับ เมื่อมาถึงอย่างนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าสีดำก็ถูกไล่มาที่ขอบเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือ เมื่อถึงตำแหน่งนี้นะครับสีดำนะครับจะมีทางเลือกคือ หนีต่อที่ A นะครับ หรือ สีดำเนี่ยอาจจะเลือกเดินวิธีการอื่นยกตัวอย่างเช่น การเดินที่ B นะครับ เพราะอะไรครับถ้าสีดำนะครับเดินต่อที่ A แบบนี้นะครับสีขาวจะปิดลมหายใจสีดำจะถูกกิน นะครับแต่ถ้าสีดำนะครับ ไม่เลือกเดินนะครับสีดำเลือกเดินที่ B แทนนะครับ การเดินที่ B เป็นวิธีการเดินที่ดีกว่านะครับเพราะสีดำสามารถจับกินสีขาวได้นะครับ1ตัวนะครับถ้าสีขาวพยายามจะจับกินอีกสีดำก็จะ ปิดลมหายใจซ้ำเข้าไปอย่างนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับการเดินจับกินนะครับ ลักษณะนี้นะครับสีขาว ควรจะเดินที่ตำแหน่ง A มากกว่านะครับ จำเทคนิคง่ายๆนะครับทริคมีอยู่ว่าไล่คู่ต่อสู้ไปที่ขอบของกระดานเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่1นะครับคือการจับกินบนเส้น1นะครับ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่2ก็คือลักษณะนี้นะครับสีดำวางนะครับสีขาวเดินประชิดถ้าสีดำไม่ได้เล่นครับสีขาวเดินอีกนะครับสีดำไปเล่นที่อื่นลักษณะนี้นะครับ เม็ดต่อไปนะครับเพื่อนๆคิดว่าสีดำขอโทษนะครับสีขาวควรจะวางจับกินที่ A หรือ B ดีครับ ถูกต้องนะครับ เทคนิคยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือไล่คู่ต่อสู้ไปที่ขอบของกระดานนะครับดังนั้นสีขาวควรจะจับกินที่ A นะครับถ้าสีดำเขาหนีนะครับสีขาวก็จะ ไล่ไปอีกนะครับถ้าสีดำหนีนะครับสีขาวก็จะจับกินลักษณะนี้ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าสีขาวนะครับไปเดินจับกินผิดฝั่งนะครับอย่างเช่นมาเดินที่ตำแหน่ง B แทนนะครับสีดำเขาก็จะหนีออกลักษณะนี้นะครับถ้าสีขาวพยายามที่จะไปจับกินนะครับดำเขาก็จะหนีออกอีก นะครับแบบนี้จะเห็นว่าเป็นไงครับจับกินได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิธีการจับกินที่ถูกต้องก็คือการเดินที่ตำแหน่ง A นี่เอง นะครับ อันนี้เนื่องจากว่ามันอยู่บนเส้น2นะครับเราจึงตั้งชื่อไว้ว่าเป็นการจับกินบนเส้น2พอได้ไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดู ตัวอย่างสุดท้ายของ EP นี้นะครับก็คือ ลักษณะก็จะเป็นการเดินลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มี หมากดำทั้ง3เม็ดกับหมากขาวเนี่ยครับมันไม่ได้ต่อกันนะครับมันไม่ได้ต่อกันนะครับถ้า หมากดำนะครับ เดินก่อนนะครับหมากดำเนี่ย สามารถจับกินหมากขาวได้นะครับตามรูปนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามีรอยเนี่ยที่มีการทำการอาตาลิกันได้อยู่ นะครับอาตาลิคืออะไรครับเพื่อนๆจำกันได้ไหมเอ่ย อาตาลิคือ การขู่ว่าจะจับกินนะครับ การขู่ว่าจะจับกินก็คือ เมื่อสีดำลงไปนะครับสีขาวจะเหลืออยู่แค่1ชีวิตนะครับอันนี้เราเรียกว่าอาตาลินะครับ EP นี้นะครับ ค่านี้นะครับเขาเรียกว่า double อาตาลินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สีดำจะต้องวาง1ครั้งนะครับแต่ว่าสามารถ ขู่จับกินสีขาวเนี่ยได้2ฝั่งเลยนะครับเราจะเรียกว่า double อาตาลิ เพื่อนๆพอจะหาเจอไหมครับว่าที่ A หรือ B หรือ C จุดไหนเป็นจุดที่สีดำจะ double อาตาลิได้ครับ ถูกต้องนะครับ สีดำเนี่ยจะเดินที่ตำแหน่ง B นะครับเป็นการ double อัตลินะครับเพราะว่าอะไรครับเมื่อสีดำเดินที่ตำแหน่งนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าสีขาวนะครับ สามเหลี่ยมกับสีขาวสี่เหลี่ยมนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยเหลือลมหายใจเพียงแค่1ลมหายใจเท่านั้นเองนะครับ1ลมหายใจนะครับถ้า สีขาวนะครับ ถ้าสีขาวนะครับมาเดิน นะครับ เชื่อมที่ตำแหน่งนี้นะครับสีดำก็จะจับกินได้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้านะครับสีดำเดินตรงนี้นะครับถ้าสีขาว เดินต่อออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับสีดำก็จะสามารถจับกินได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น double อันตรินะครับเป็น เทคนิคการจับกินที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถป้องกันได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการจับกินตัวอย่างเราทั้ง3ตัวอย่างวันนี้นะครับยังไงเพื่อนๆลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ และเดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครับจะมีวิธีการจับกิน ที่ สูงขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นเก่งขึ้นไปอีกนะครับถ้ายังไงแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ